ณตรงนี้มันก็เป็นระเบียบจัดสรรระเบียบมองภาพกว้าง เชิงลึกเชิงตื้นได้หมด
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะแบบ วิเคราะห์ว่าเราจะเอาไปทำได้จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ศิริยาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ตุ๋ม
พี่ตุ๋มนะครับพี่ตุ๋มปัจจุบันประกอบธุรกิจอะไรครับพี่ตุ๋มตอนนี้
พี่ตุ๋ม ก็ทำหลายๆอย่างนะ
หลายอย่างเลย
มีทั้งทำเกษตรกร
<laughs> อืม
ชาวนาเนาะมีนาอยู่
ครับอ๋อครับ
แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นตึกพาณิชย์
อื
เป็นตึกพาณิชย์ที่ทำให้กับครอบครัวตัวเอง
ม ครับ
ก็ 2 ชั้น
ครับ
4 คูหาก็ถือว่า ในยุค 6 ปีที่แล้วค่อนข้างทำแบบ งูๆ ปลาๆไม่รู้เรื่อง
อืมครับ
แต่ณวันหนึ่งที่ เรามีที่ดินที่เป็นชื่อของลูกชายก็พอดีอยากจะจัดสรรขึ้นมา
อืมครับ อืมครับ
ก็เลย 6 ปีผ่านไปต้องมาจัดการ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นธุรกิจให้กับลูก
ได้ครับแล้วก็เลยมีโอกาสได้ลงมาลงเรียนกับทางสถาบันเนาะ
ประมาณนั้นเลยไป ฮะได้ ใช่
พี่ตุ๋มเป็นไงบ้างครับเรียนไป2 วันรู้สึกยังไงบ้างกับเนื้อหา
โอ้ ตั้งหลักแบบโอ้โหค่อยๆรวบรวมข้อมูลเก่าๆที่เราเคยทำมาเนาะแล้วก็พอมาเรียนตรงนี้มันจัดระบบความคิดของเรา
ครับ
บางทีเราอาจจะไม่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องเอกสารแต่เราก็สามารถที่จะค่อยๆศึกษา แล้วมันก็สร้างความกระจ่างในข้อที่เราไม่รู้อะ
ครับ
จากที่เราเคยทำแบบเขาเรียกว่าไงเดียกระโดดข้ามขั้น
อืมครับ
พอมาณตรงนี้มันก็เป็นระเบียบจัดสรรระเบียบมองภาพกว้าง เชิงลึกเชิงตื้นได้หมด
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะแบบ วิเคราะห์ว่าเราจะเอาไปทำได้จริง จากตอนแรกนี่ถอยหน้าถอยหลังนะ
อืม ครับ
ที่ดินตรงนี้ที่แบบว่าจะทำกันเนี่ย เดินหน้าถอยหลังพับโครงการเป็น
ได้ครับ
3-4 รอบ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาเรียน
โอเคครับพี่ตุ๋มแล้วสุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่สนใจคอร์สบ้างครับ
มันเป็นอะไรที่เหมือนกับแบบเป็นความรู้ใหม่ ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ครับ
ที่ไปหาเรียนมันก็ไม่ใช่ว่ายากหรือง่าย แต่ว่าในการที่เราจะหาโค้ช ที่สามารถตีโจทย์ให้เราได้เนี่ย เราก็ต้องเลือกดูด้วยเนาะในจุดนั้น แต่ในส่วนที่เป็นส่วนตัวเลยคือได้ความรู้ดีมาก
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่สามารถสอนไปได้หลายๆ ในตรงนี้คือมันดีอยู่แล้วอะเนาะ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าโค้ชสอนดีไหมโหละเอียดเลยอะ ละเอียดมากจนแบบ
<laughs> จดไม่ทันแล้ว
จดไม่ทันแต่ว่าก็ไปถึงขนาดเข้าไปบ้านแล้วแบบโอ้โห ข้อมูลมันอยู่ในหัวแต่เราจะเรียบเรียงยังไง
ครับ
มันเยอะนะ แต่เราสามารถดึงออกมาได้ตามที่โค้ชแนะนำตามเอกสาร
ครับยินดีครับ
ซึ่งก็จัดระบบเป็นเอกสารให้ดีมากเลยค่ะ
<laughs> ยินดีครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ตุ๋มมากนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ